กรมคุ้มครองสิทธิและเสรีภาพกระทรวงยุติธรรมต้องขอขอบพระคุณทางมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ที่เล็งเห็นความสำคัญของกระบวนการการไกล่เกลี่ยตามพรบการไกล่เกลี่ย สองห้าหกสอง วันนี้เราก็มีการเปิดอบรมผู้ไกล่เกลี่ยรุ่นที่หนึ่ง
คุยกันก่อนดีไหมเออฉันกับเธอคนไทยด้วยกันต่างใจดี ค่อยพูดค่อยจาประสาน้องพี่ เรื่องแค่นี้เราคุยกันได้ เรื่องสำนี เฮาเว้ากันได้ เรื่องแค่นี้ไกลเกลี่ยและเคลียร์กันได้
นี่คือความงดงามของท่านทั้งหลาย
เรื่องเล็กเรื่องใหญ่มาเปิดหัวใจคุยกัน
ที่ยอมเสียสละเวลา สี่ห้า วันเพื่อเข้ามาอบรมบ่มเพาะ
พี่น้องไทยทั้งนั้นกล้าขอกัน
เพื่อจะได้เป็นแก่นแกนหลักที่จะไปอำนวยความยุติธรรมให้กับคนทั้งหลาย
กล้าแบ่งกันใช้
โดยเฉพาะคนเล็กคนน้อยในสังคมไทยของเรา
ผิดนิดพลั้งหน่อยยอมรับยอมถอยยอมให้อภัยจบปัญหาด้วยความเข้าใจดีกว่าบานปลายให้เสียเวลา
ซึ่งเรามีความมุ่งหวังว่าท่านเหล่านี้จะร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการลดปัญหาของสังคม ร่วมกันสร้างสังคมสมานฉันท์สังคมแห่งสันติสุขร่วมกัน
มีอะไรไกลเกลี่ยเจรจา อยู่บ้านเดียวกันลิ้นกระทบฟันเป็นธรรมดา เปลี่ยนความขัดแย้งเป็นมิตรภาพล้ำค่า ในวันหน้าอาจได้พึ่งพาอาศัยไมตรี
แล้วก็ทางกรมคุ้มครองสิทธิเองก็ยังมีนโยบายที่ขับเคลื่อนการไกล่เกลี่ยเข้าสู่ภูมิภาคในของส่วนของสถานีตำรวจเองในส่วนของจังหวัดเองก็จะส่งลงสู่ระดับอำเภอระดับตำบลผู้ไกล่เกลี่ยเองก็ได้ไปสร้างสาธารณประโยชน์ให้กับพี่น้องประชาชนที่มีความเดือดร้อนเกี่ยวกับผู้ที่ต้องการการไกล่เกลี่ยทั้งในทางแพ่งและทางอาญาวันนี้เป็นประโยชน์อย่างยิ่ง
กันได้ เรื่องสำนี เฮาเว้ากันได้ เรื่องแค่นี้
แล้วเราก็หวังว่าผู้ไกล่เกลี่ยในรุ่นนี้นะครับจะเป็นส่วนหนึ่งในการขับเคลื่อนกระบวนการการไกล่เกลี่ยสู่ภูมิภาคสู่ท้องถิ่นเพื่อให้สังคมเราอยู่กันอย่างสันติสุขแล้วก็ลดค่าใช้จ่ายและหวังว่าทางมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่จะร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการขับเคลื่อนร่วมกับทางกรมคุ้มครองสิทธิและเสรีภาพในโอกาสต่อไปด้วยนะครับต้องขอขอบพระคุณมากครับ
ไกลเกลี่ยและเคลียร์กันได้ เรื่องสำนี เฮาเว้ากันได้ เรื่องแค่นี้ไกลเกลี่ยและเคลียร์กันได้